บทที่ สิบเจ็ด อย่าปล่อยให้โอกาสหลุดมือ สามวันต่อมา ที่หน้าศาลาไปอยู่ คนงานในทั้งสามคนกำลังพยายามต่อรองกับลั่วอูเจ้าของร้านขอรับพวกเราขอไม่ตะโกนได้ไหม พวกเจ้าต้องตะโกนลั่วอูมีความมุ่งมั่นมาก แต่มันน่าอาย ข้าจะหักเงินเดือนพวกเจ้าถ้าไม่ตะโกนลั่วอูขู่ พอทั้งสามคนได้ยินดังนั้นก็ตะโกนออกไปที่ถนนอย่างไม่เกรงกลัว เข้ามาดูกันได้ขอรับลูกแมงป่องทรายสีเหลืองที่ถูกทำให้เชื่อง เข้ามาดูสิขอรับถ้าท่านพลาดไปหลักก็ไม่มีโอกาสหน้าแล้วนะ แมงป่องทรายที่ถูกทำให้เชื่องด้วยฝีมือเจ้าของร้านรับประกันคุณภาพนั้นเหนือกว่าสัตว์วิญญาณในระดับเดียวกัน มีมันแต่ไม่มีเงินยังคุ้มกว่า วันนี้ท่านให้ความไว้วางใจกับเราในวันพรุ่งนี้เราจะทำให้ท่านประหลาดใจผลิตภัณฑ์ของศาลาป่าอยู่การันตีคุณภาพ ผู้คนบนถนนพากันหันมามองดูทั้งสามคนราวกับว่ากำลังดูคนเสียสติ พวกเขาสามคนทั้งละอายและโกรธแต่เพราะคำว่าเงินตราและศักดิ์ศรีของเจ้าของร้านใหม่ ยังไงยังไงพวกเขาก็ต้องขายให้ได้เท่านั้น ในเวลาปกติร้านค้าสัตว์วิญญาณทำเพียงแค่รอให้ลูกค้าเข้ามาหาพวกเขา มันช่างน่าอับปัดนักที่พวกเขาต้องออกไปเรียกลูกค้าเหมือนนางโลมที่คอยเรียกหาแขก แต่มันได้ผลกว่าที่คิด มันเป็นความจริงเพราะมีลูกค้าหลายคนเข้ามาด้วยเสียงด้วยเสียงเร่ขายเข้าไปในร้านแล้วดูแมงป่องทรายที่น่าทึ่งพวกนี้ ขายราคาเท่าไหร่มีลูกค้าคนหนึ่งถามขึ้น ชายสามคนชี้ไปที่ป้ายไม้ที่ปักอยู่ข้างๆบนป้ายไม้เขียนบอกไว้ว่า ส่วนลดใหม่ล่าของร้านค้าของเราลูกแมงป่องทรายจาก สองพัน หินวิญญาณ ตอนนี้เหลือเพียง หนึ่งพัน หินวิญญาณไม่รีบซื้อระวังหมด อะไรเนี่ย น่าเลือดชะมัด หนึ่งพัน วิญญาณเพื่อลูกแมงป่องทรายเนี่ยนะ เจ้าจะซื้อหรือไม่ซื้อ พอได้ยินคำย้อนดังนั้นลูกค้าชายผู้นั้นก็เดินจากไปด้วยความโกรธ ลูกค้าหลายคนกำลังชี้มือชี้ไม้ไปยังป้ายราคาและกล่าวคำติฉินนินทาตรงหน้าศาลาไปอยู่นอกจากนี้ยังมีหลายคนที่เคยได้ยินเรื่องโง่ๆของเจ้าของร้านที่ซื้อแมงป่องทรายในราคาตัวละสามร้อยหินวิญญาณ ทว่าตอนนี้มันถูกขายในราคา หนึ่งพัน หินวิญญาณการกระทำแบบนี้ ทำให้คนทั่วไปพากันเย้ยหยัน เจ้าของร้านคนใหม่คงกำลังล้อเล่นอยู่แน่ๆศาลาไปอยู่ซึ่งเคยมีธุรกิจพอไปรอดได้เรื่อยๆ นั้นกำลังจะล้มละลายเพราะมือเขาอย่างแน่นอน แมงป่องทรายเป็นแค่สัตว์วิญญาณระดับทองแดงซึ่งใครๆก็อยากจะทำสัญญากับสัตว์วิญญาณที่มีระดับสูงกว่านี้มากกว่า อย่างไรก็ตามสัตว์วิญญาณระดับทองแดงสามารถทำสัญญาวิญญาณและกลายเป็นระดับเงินได้ตามทฤษฎีแล้ว ดังนั้นราคาตลาดของสัตว์วิญญาณระดับทองแดงจึงไม่ค่อยผันแปรนักผู้ใช้พลังวิญญาณ ที่ไม่มีพรสวรรค์หรือมีเงินในกระเป๋าไม่มาก จึงสามารถทำสัญญากับพวกมันได้สบายๆลั่วอูเร่ขายมาเกือบตลอดทั้งวันแต่กลับไม่มีผู้ซื้อเลย ลูกค้าต่างก็ถามเกี่ยวกับราคาที่เขาเขียนจากนั้นก็ออกไปด้วยความโกรธราวกับว่ากำลังถูกล้อเล่น คนงานทั้งสามคนเริ่มกระหายน้ำและวิตกกังวลอาฟูและเสี่ยวชามองกระพริบตาไปที่ มู่เถา เจ้าสนิทกับเจ้าของร้านคนใหม่ที่สุด เจ้าถามเขาหน่อยสิ มู่เถายิ้มอย่างขมขื่นแล้วยกถ้วยชาสมุนไพรขึ้นดื่มเพื่อดับกระหายจากนั้นก็เดินมาที่ฝั่งของโลอูแล้วพูดขึ้นอย่างระมัดระวัง เจ้าของร้านราคาของพวกเราแปลกเกินไปหรือเปล่า ก็คงเป็นอย่างนั้นลั่วอูครุ่นคิดอยู่พักหนึ่ง ข้าก็รู้สึกว่ามันต่ำเกินไป ข้าใช้พลังงานไปมากในการฝึกฝนมัน ข้าควรจะรวมค่าธรรมเนียมในการสูญเสียพลังวิญญาณด้วย ไม่ไม่ไม่มู่เถารีบค้าน อะไรนะ ข้าหมายถึงมันสูงเกินไป ราคาสูงงั้นเหรอ มู่เถาพยักหน้าให้แบบส่งๆ ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ต้องกังวลไปข้าสัญญาว่าพวกเราขายได้แน่ ลั่วอูยืนยันกับมู่เถาเต็มด้วยความมั่นใจ มู่เถาพูดไม่ออก เขาได้แต่สงสัยว่าเจ้าของร้านคนใหม่ไปเอาความมั่นใจมาจากที่ไหน ขณะเดียวกันเฉินจิงกำลังดื่มชาและเล่นหมากรุกอยู่ห่างออกไปไม่กี่ช่วงตึก นายท่านมีข่าวใหม่เกี่ยวกับศาลาไปอยู่ คนงานชายคนหนึ่งพูดขึ้นมา เมื่อทั้งคู่พูดคุยเกี่ยวกับศาลาไปอยู่เสร็จเจ้าของร้านเฉินก็หัวเราะ แน่นอนสิ เจ้าคิดว่าลูกชายที่ถูกทิ้งถูกเนรเทศจะเป็นคนแบบไหนกัน ดูเหมือนข้าจะคิดผิดจริงๆเรื่องงูทองคำ กล้าขายลูกแมงป่องทรายในราคา หนึ่งพัน หินวิญญาณ ข้าไม่เชื่อว่าจะมีคนโง่ที่ไหนจะซื้อถ้ามันขายได้ข้าจะยอมกลืนชิ้นหมากรุกชิ้นนี้เลย เจ้าของร้านเฉินยังคงดื่มชาและเล่นหมากรุกต่อไป ต่อจากนี้ไปเจ้าไม่จำเป็นต้องแจ้งข่าวเกี่ยวกับศาลาไปอยู่ อีกต่อไปแล้วจับตาดูหอคอยหงชาไว้ก็พอ ข้าได้ยินมาว่านักเล่นแร่แปรธาตุของหอคอยหงชา ได้พัฒนายาเม็ดใหม่ออกมาเมื่อเร็วๆนี้ลองไปสืบสูตรของมันมาดูกันดีกว่า รับทราบขอรับ หอคอยหงชาคือร้านที่เปรียบได้ดั่งไพ่ตายของทีมหงชาแม้ว่าศาลาไปเปาเองจะอยู่ภายใต้ร่มธงของทีมหงชาแต่ทีมหงชาของโนต้าแต่ในนั้นเองก็ถูกแบ่งออกเป็นฝ่ายต่างๆเช่นกัน ทั้งเจ้าของร้านที่อยู่เบื้องหลังศาลาไปเปาและที่อยู่เบื้องหลังหอคอยหงชาต่างก็ไม่ใช่คนที่จะพลาดพลั้งกันง่ายๆในช่วงเย็น ที่ศาลาไปอยู่ยังคงไม่มียอดขายแถมยังแย่กว่าปกติเสียอีก ผู้ที่จะมาซื้อยาเองก็เริ่มรู้สึกไม่เต็มใจที่จะเข้ามาที่ศาลาไปอยู่ ชายในชุดคลุมสีดำคนหนึ่งท่าทางดูเป็นผู้ใหญ่และสุขุมเดินผ่านศาลาไปอยู่ไปและเมื่อเขาได้ยินเสียงคนเร่ขายก็คิดว่ามันน่าสนใจจึงเดินเข้ามา เจ้าขายลูกแมงป่องทรายสีเหลืองที่เชื่องแล้วที่นี่ใช่หรือไม่ถามโดยชายในชุดดำ มู่เถาพยักหน้าอย่างรวดเร็วใช่ขอรับใช่ขอรับ นี่มันใกล้ถึงวันเกิดของลูกชายของข้าข้าสัญญาว่าจะซื้อรถมาให้เขาแต่เปลี่ยนเป็นสัตว์เลี้ยงลูกแมงป่องทรายก็คงจะได้ ชายในชุดดำเอามือแตะคางและครุ่นคิด ทันทีที่ได้ยินดวงตาของมู่เถาก็เบิกโตใช่แล้วใครๆ ก็ สามารถซื้อสัตว์วิญญาณเป็นสัตว์เลี้ยงได้ โดยธรรมชาติแล้วคนเหล่านี้เป็นเพียงแค่คนธรรมดาที่พลังวิญญาณไม่ได้ทรงพลังหรือร่ำรวย เชิญท่านกรุณาเข้าไปข้างในขอรับ มู่เถาเดินมาที่กรงพร้อมกับชายชุดดำ แมงป่องทรายทุกตัวจะถูกเก็บไว้ในกรงแยกกันร่างของมันทุกตัวเป็นสีดำแต่ยิ่งมันโตขึ้น ก็จะยิ่งมีสีอ่อนลงและมีพิษมากขึ้น แมงป่องทรายเมื่อโตเต็มวัยนั้น จะเป็นสีขาวพิษอันรุนแรงของมันจะพัฒนาจนถึงขีดสุด ซึ่งบางคนจะเลี้ยงมันให้เป็นยาม มันดูดีมาก ชายในชุดดำดูเหมือนจะมีสายตาวิเคราะห์ที่ดี มู่เถาพยักหน้าอย่างรวดเร็ว ท่านช่างมีความเชี่ยวชาญจริงๆ เจ้าตัวเล็กพวกนี้เจ้าของร้านของเราใช้พลังงานไปอย่างมากเพื่อฝึกฝนมัน ทันทีที่แขกคนอื่นเข้ามาในร้านพวกเขาก็จะถามถึงราคา ซึ่งเมื่อพวกเขาได้ยินราคาพวกเขาก็ไม่แม้แต่จะมองได้แต่รีบหันหลังกลับออกไปและสาปแช่ง มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะเจอลูกค้าที่ไม่สนใจราคามากนัก แน่นอนว่าเขาคนนี้เป็นหนึ่งในนั้น เอ๊ะอะไรนะชายชุดสีดำพบเครื่องหมายสีดำขนาดเล็กบนหางของแมงป่องทราย แม้จะไม่ชัดเจน แต่จะเห็นได้ว่ามันเป็นคำเขียนว่า ความมืด นี่เป็นเครื่องหมายพิเศษโดยเจ้าของร้านของเรา มู่เถากล่าว เฉพาะสัตว์วิญญาณที่เขาฝึกฝนอย่างระมัดระวังเท่านั้น จึงจะมีตรานี้ได้ ชายชุดสีดำขมวดคิ้ว ข้าว่าเจ้าของร้านของเจ้าไม่ธรรมดาซะแล้วสิ เขาคิดว่าเขาเป็นใครถึงกล้าทิ้งเครื่องหมายไว้บนสัตว์วิญญาณที่ฝึกไว้ เจ้าแห่งผู้ฝึกสัตว์เครื่องหมายของเขานั้นหาได้ยาก และมันก็ดูน่าเกลียดเกินไป มีผู้ปรับแต่งพลังวิญญาณเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ที่จะทิ้งตราของตนเองไว้บนสัตว์วิญญาณที่ตนฝึก ตัวอย่างเช่นเฉินซังเทียนผู้ปรับแต่งพลังวิญญาณคนแรกในราชวงศ์มังกรเร้นกายที่จะทิ้งตราอักษร สวรรค์ ไว้บนสัตว์วิญญาณที่เขาฝึกฝนมาอย่างพิถีพิถัน และตราอักษร สวรรค์ เหล่านี้ก็เปรียบได้กับเครื่องรับประกันคุณภาพว่าสัตว์วิญญาณที่มีเครื่องหมายนี้จะเป็นสัตว์วิญญาณที่ทรงพลังวิญญาณในระดับเดียวกัน เพียงแค่มีสัตว์วิญญาณที่มีตราอักษรเขียนว่า สวรรค์ หลายคนก็สามารถอวดสัตว์วิญญาณของพวกเขาได้ตลอดชีวิต มู่เถาไม่กล้าตอบอะไรออกไป ในความเป็นจริงแล้วนั่นคือสิ่งที่เขาคิดเช่นกัน เจ้าของร้านคนใหม่ค่อนข้างหยิ่งยโส ซึ่งตอนนี้โล่อู่ก็ยังนั่งและดื่มชาอย่างสบายๆ ในอนาคตอันไกลคงไม่มีใครเชื่อว่าเครื่องหมาย ความมืด ซึ่งจะถูกรู้จักกันในนามตราแห่งการอยู่คงโค้งกระพันจะเคยถูกดูถูกอย่างเหยียดหยามอย่างน่าเกลียดเช่นนี้